เย็บคนเดียวครับพี่น้องจ๋า ทีแรกว่าสั่งหนังมาจากออนไลน์ครับพี่น้องจ๋า แล้วมันไม่ตรงรุ่นมัน ไม่ให้ที่ร้าน ร้านเขาบอกทำไม่ได้ แต่เรากะว่าเออเดี๋ยวจะไปให้เขาเย็บให้ ทีนี้พอไปที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง ไม่อยู่ <laughs> อ่ะ เย็บคนเดียวก็ได้ อันนี้สายเบ็ดของหัวหน้าเก่งแกชอบตกปลา มันเหลือเยอะ แล้วก็เข็มก็ของแม่ดาที่สมัยแกอยู่ มีชีวิตอยู่ แกก็เอาละไว้ เข็มอันเบลเลอร์วะเธอพี่น้องจ๋า ยังดีนะหันหู เย็บง่ายหน่อย นี่ครับ ประหยัดสตางค์ไปแหมนักเลยครับพี่น้องจ๋า ผมว่า ถ้าจะไปให้เปิ้นยะนี่ก็คงจะร้อยปลายพุ่นละคะ หรือไม่ก็เจ็ดสิบแปดสิบ ทำมายะเองก็ได้แล้วเนาะ นี่ นี่สำหรับท่านใดที่คิดว่า จะซ่อมอันนี้นะ ซ่อมเบาะนะ เบาะมันรั่ว อืม หน้าฝนมันก็นี้ แต่สั่งมาออนไลน์มันก็ถูกดีนะครับ อันเท่าไหร่ก็บัตรร้อยปลายโมโหจำไม่ได้ เพิ่นสั่งมา แล้วเราก็เออมีเวลาว่างเนาะ ก็เลยเย็บเนี่ย นี่นะครับ ชีวิตคนเริ่มจะเฒ่าครับพี่น้องจ๋า ใส่แว่นแล้วนะ <laughs> พอบ่หันครับพี่น้องจ๋า บัดเดี๋ยวนี้บ่มีแว่นนี่ตายเนอะ ตายแต๊ๆ โอ้ บ่เกิดแล้วคิดว่าตัวเก่าจะต้องใช้ใช้แว่นละ อ้าว เอ็นเอ้ย มันหวานหวานตัวเก่า อืม จังมันก่อนปะ จังมันปะ เย็บไป จังมัน มีอย่างนักอยากจะบอกว่า <laughs> โอ้ยเต็มนิ้ว ได้แผล